ทนายอั๋นยื่นกกตสอบเลือกตั้งนายกสอบจบุรีรัมย์ได้เบอร์เดียวกันยกก๊วนนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แปลกนะครับแล้วก็ทนายอั๋นเองนะครับก็ติดตามเรื่องนี้และก็ทำการตรวจสอบในเรื่องนี้ล่าสุดนะครับไปยื่นที่กกตนะครับทนายอั๋นเนี่ยยื่นกกตสอบปมเลือกตั้งนายกสอบจบุรีรัมย์แฉพิรุธได้หมายเลขเดียวกันยกจังหวัดพบคนมากบารมีใส่เสื้อนะครับคนบุรีรัมย์เดินร่อนไปมาจี้แสวงเนี่ยตรวจสอบมีจ้างวานลงสมัครหรือไม่ครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตนายภัทรพงศ์สุภักษรหรือว่าทนายอั๋นบุรีรัมย์ยื่นคำร้องต่อนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกตในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองเพื่อขอให้ตรวจสอบการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าสอบจ.